โอ้เรียบร้อยเลยเนี่ย นั่น เรียบร้อย โอ้ตัวใหญ่พร้อมครับนี่ ครับสวัสดีบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ พามาลุ้นกับดักหนูครับ มาดักไว้มาบ้านนี่ครับ ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่แหละครับที่แหละสภาพไม้ ตามป่ายานี่แหละดักไว้ วางไว้มัวๆตามรอยหากินนะครับ ไป ไปลุ้นกันครับจะเป็นยังไง หลังแรก พอมีเตรียมไหมครับถ่ายดูยาวๆเลยครับ ก็พอมีรอยอยู่ครับนี่รอยหากินนี่รอยโกยครับ ครับรอยโกยไปหลุดหลังแรก เป็นยังไง หลังแรก หลังแรกไม่มาครับ ครับ มีรอยโกยใหม่ๆแต่ไม่มานี่ครับหลังแรกไม่มาครับ ไปลุ้นกันต่อหลังที่สองครับนี่ครับรอยหากินมันก็มี รอยโกยนี่ครับ หลังที่สอง ข้างหน้า ลุ้นดูกันครับเพื่อมันแปดหลัง หลังนี้ก็ไม่เข้าครับ ไม่มาครับ หลังที่สองฟ้าอยู่แล้วครับไม่เข้า คลิปนี้กี่มันมีมันก็น่าจะได้ลงคือเก่าแล้วครับ ถ่ายดูจริงจริงยังจังครับ หลังนี้ก็ไม่มาครับ แต่เหมือน มีรอยนี่ครับ รอยมันมาดันไหลใครคนตัวมันบ่เข้าครับนี่หลังนี้ก็ไม่มาครับ สามหลังแล้วครับไปดูหลังที่สี่กันครับ หลังที่สี่ก็ไม่เข้าครับนี่ครับ มีรอยหากินรอยโกยใหม่ๆไม่เข้า เอาได้ลุ้นกันไปต่อยาวๆ เอาหลุดหลังข้างกันครับ โอ้หลังข้างกัน เป็นหนูหน่อยครับ นะครับ ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวครับเป็นหนูหน่อยครับเป็นหนูท้องขาวเขาขี้ตาย โอ้ ไอ้ตัวใหญ่ ไม่เหี่ยวครับ ลุ้นดูหลังนี้ครับเข้าไม่เข้า ไม่มา อ่ะรอยโกยยังดีครับนี่ รอยโกยแบบใหม่ๆเลยครับแต่ไม่เข้าครับ นะรอยโกยหากินใหม่ๆเนี่ย เลยลองวางดูไม่เข้าครับนี่ เมื่อมันเป็นหนูท้องขาวนี่มันไม่เข้ากับ มีแต่รอยเขามาดักเต็มนี่ครับรอยโกยหากินหลายอยู่ครับนี่นี่ แต่ว่าก็รอยคนมาเรียนกันเยอะเลยครับนี่ ไปลุ้นดูกันอีกสองหลังสุดท้าย เป็นยังไง ไม้กับน้ำมาลองสันตอกอยู่ครับเดี๋ยว จะลองมาสันตอกจักรอบ ครับนี่ป่าบุกป่าครับ เช้านี้ลมแรงครับ อากาศหนาวครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว เอามาลุ้นดูหลังนี่ ผมมัวเนาะ เข้าไม่เข้า โอ้รอยหลั่นแต่ไม่อยู่ นี่ครับรอยหลั่นแต่ไม่อยู่ครับ อืม มีคนตินไหมไม่มี รอยหลั่นแต่ไม่อยู่ วางไว้มัวมัว นี่ครับรอยโกยหากินก็มีนี่ครับโกยหากินไปทั่วไปนี่เต็มเลย ไปรุ่นหลังสุดท้ายกันครับ แปดหลัง รอยคนมาเล่นครับมันมีรูอยู่ตรงนี้สองรู อู้เรียบร้อยด้วยนะใช่ไหมนะ โอ้เรียบร้อยเลยนะ นั่น เรียบร้อย อู้ตัวใหญ่พร้อมครับนี่ อู้ตัวใหญ่พร้อม ตัวใหญ่จริงครับเนอะ ว่าลูกมันอยู่นี่ครับก็เลยวางไว้ เอา ถือว่ามีฟ้าวันนี้แปดหลัง นี่ครับ หมอบอยู่นี่ ก็อันนี้แหละครับมันมีรูอยู่ตรงนี้นี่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 รูครับนี่ นี่รูมันอยู่ตรงนี้ นี่รูตรงนี้เปียวหนึ่งครับแล้วก็เปียวข้างในอีกรูหนึ่ง ก็เลยดองดักไว้ดู มันมีอยู่ตรงนี้เลยเปียวหนึ่งครับข้างในนี่ นี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ สองรูครับนี่ ก็เลยดักไว้ เรียบร้อยครับได้ไปหนึ่งแต้มตัวใหญ่คัน แต่ว่าน่าจะมีอีกหลายตัวครับหนู ก็มาว่านเลิกงานมาค่ำตาครับก็ได้เรียกทำเลดักไว้ไม่ค่อยดีครับ ก็ได้ ดักไว้อยู่แปดหลังนี่แหละครับ ว่าจะลองวางไม่หมัวก็เลย มันหารอยคือคือไม่มีครับก็เลยวางไว้แค่แปดหลังครับ แต่แต่ก่อนเดี๋ยวแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันท่วมสองฝั่งเลยครับ หนูอาจจะยังลงมีเต็มที่ครับ ต้องรอให้น้ำมันแห้งก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวหนูมันลงมาครับ สภาพไม้ด้านหลังนี่แหละสวยๆ ก็นี่แหละครับคือผลงานครับได้ หนูใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็ท้องขาวตัวหนึ่งครับว่าท้องขาวนั้นตัวหน่อย โพดครับนี่ครับหนูตัวหนึ่ง พอมีผลงานครับกับสภาพไม้แรงๆแบบนี้ครับ ส่วนมากหนูมันจะอยู่ตามคันนี่แหละครับนี่ตามคัน ถ้าว่ามันมีเนินนี่เนินเดียวครับเพราะว่าเลาะคางมัน น้ำก็ท่วมหมดครับนี่สภาพไม้ครับ ดักไว้เปลี่ยนหลังเมื่อวานนี่ครับเลิกงานมาค่ำ แต่ว่ามันมีเนินอีกข้างในนั่นอีกอันนึงครับ แต่ว่าน้ำมันท่วมอยู่ยังหาทางเข้าไม่เจอครับ ก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมดักหนูก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับพลังสีฟ้าไอ้ไม้ลพบุรีครับ มาลองดักแปดหลังก็ถือว่าได้ผลครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับสวัสดีครับ